มีเมื่อวานนะคะจะบอกว่าตัวเองมีกิเลสค่ะเมื่อวาน ที่สวนนะคะให้เขาพอดีมีได้คนที่ว่าเขามาขึ้นมะพร้าวให้ ขึ้นต้นหมาก คือตอนแรกให้เขามา ขึ้นต้นหมากให้เอาหมากลงมาค่ะหมากเราปลูกมาเป็น10 ปีแล้วค่ะเราก็ไม่เคยเอาลงมาค่ะก็แค่มันร่วงลงที่พื้นแล้วมันขึ้นหน่อแล้วก็เอามาปลูกต่อหรือว่าไปให้คนอื่นค่ะเอาไปปลูกต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีก็เห็นช่วงนี้ก็ ได้ยินว่า พอดีอาเขาก็ บอกว่ามีหมากเอาไปขายได้กิโลละ8 บาทเลยค่ะนะคะ ทั้งทลายเลยค่ะก็เลย จ้างคนเข้ามาขึ้นค่ะ ได้แล้วก็เขาก็คิดเงินแค่ต้นละ10 บาท20 บาทค่ะ วิธีการปีนเขาก็ ดูเขาดูง่ายนะคะเขาแค่เอาไม้ ผ้าขาวม้ามัดที่เท้าแล้วก็ควบขึ้นไปค่ะนะคะ แล้วก็พอวันนั้นเขาพอขึ้นเสร็จเขาก็หายไปเลยค่ะ แล้วก็โทรไปว่าทำไมยังไม่ได้คิดเงินกันเลยนะค่าขึ้นมาไปค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวค่อยมาเอาครับมันไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยโทรว่าเดี๋ยวถ้างั้น อีก2-3 วันมาขึ้นมะพร้าวนะจะเอาไปให้วัดที่ทะเลธรรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เมื่อวานเขาก็มาขึ้นมะพร้าวทีนี้พอเขาขึ้นมะพร้าวก็ขึ้นต้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาลงมา เขาบอกว่ามันยังอ่อนอยู่อีกสัก7 วันเลยค่ะถึงจะเอาลงมานี่ค่ะ มันก็ดูเห็นมะพร้าวมันไม่เยอะในไม่เต็มกระบะเราก็แบบ คิดว่าตรงมันเต็มกระบะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ จ่ายเงินเขาไปค่ะนะคะ จ่ายเขาไปแค่200แล้วพอทีนี้เราก็ กลับมาคิดเอ๊ะ มันให้น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความโลภของเราว่าเอ๊ะเรา ไปขายหมากได้ หมากที่เราไปขายวันนั้นคือ เราไปขายได้เราก็ไปขายได้ลูกละ50 ตังค์ เราก็ได้เงินมา350 บาทคือเราทั้งลดแล้วก็ทั้งแถมให้ค่ะนะคะ เราก็ได้มา350แล้วก็เอ๊ะมาคิดแบบ คิดว่าเราได้มาเท่านี้เราก็ได้ให้แบ่งให้คนปีเท่านี้อะไรค่ะ แต่พอเรามาคิดดูมัน เป็นความโลภของเราอะไรเงี้ยว่าที่จริงน่าจะให้เขาไปเยอะกว่า200ค่ะ <laughs> มันมีตัวโลภอยู่มันเป็นกิเลสตัวโลภเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็แต่ว่าก็อีก7 วันก็จะให้เขามาปีนเก็บมะพร้าวอีกครั้งนะคะก็คงจะให้เขาเพิ่ม จาก ก็ จะลดกิเลสในตัวเองให้เยอะๆนะคะ เพื่อรู้สึกว่าเราก็เป็นเหมือนกับ เห็นเขาไม่มีค่าเหมือนกับว่าเราเอ๊ะ เออเขาเห็นเขาไม่อยากได้เราก็เลยให้น้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขาพูดแค่ว่าปีนต้นละ10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยค่ะ แทนที่ว่าเออทำไมเขาเอาน้อยทำไมเรายังไปกดราคาเขาอีกเลยค่ะมัน แบบเขาเป็นคนอ่อนน้อมมากเลยนะคะ เจอเขาแล้วก็โอ้คนคนนี้ทำไมมันเขาอ่อนน้อมมากเลยแล้วก็ เขาเป็นคนไม่อยากได้ ให้เราให้แค่200เขาก็เท่าไหร่ก็ได้ครับอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็ยังให้เขาน้อย เออ
เออ
มันก็ มาเห็นแล้วก็เราเออยังมีตัวโลภตัวอยากได้ตัวเรายังมีตัวอยากได้อะค่ะนะคะ